ครับวันนี้ก็มาดูเพราะว่าเราตั้งใจจะทำสลัดผักที่เป็นอินทรีย์นะครับเราไม่ใช้สารเคมีและอันนี้ก็เป็นสลัดผักที่ผมอยู่ในช่วงเพาะนะครับอันนี้จริงๆเพาะตั้งแต่วันอาทิตย์ ราวๆวันที่23มั้งแล้ววันนี้มันวันพุธ ประมาณนะวันนี้วันพุธวันนี้วันพุธแหละก็อาทิตย์จันทร์อังคารพุธก็3วันนะครับมันก็จะขึ้นมาอันนี้ถาดนี้เป็นถาด Green Oak แล้วนี่มันจะขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะ คืออันเนี้ยผมอะตั้งใจว่าจะเปรียบเทียบว่าระหว่างหว่านลงไปในถาดหลุมเลยแล้วรอเขาโต กับเพาะในกระบะซึ่งมี peat moss จริงๆก็มีในนี้ก็มี peat moss ผสมนะครับกับเพาะในกระบะแล้วค่อยดึงจากกระบะมาลงไปในถุงเนี่ยกับอยู่ในเนี้ยยังไงมันดีกว่านะครับขวาสุดเนี่ยเป็น Green Oak แล้วตรงเนี้ยถาดที่2เนี่ยจะเป็น Red Oak แล้วที่3ก็จะเป็น Red Oak สุดท้ายเลยทางนู้นเดี๋ยวค่อยพาไปดูก็จะเป็น Green Oak อันนี้ก็คือ Red Oak มันจะขึ้นมาประมาณนี้นะ ถ้าผมเดาประมาณนักไม่ถึงเซนอะประมาณสัก 0.3 0.3 0.5 เซนขึ้นมาเนี่ยแต่แล้วเนี่ยปล่อยให้มันงอกกว่านี้หน่อยดูตรงนี้นะครับมันก็ไล่มา ครับก็วันนี้วันศุกร์ที่28เนาะอันนี้ก็5วันโดยประมาณ5วันโดยประมาณแล้วก็ อันนี้จะให้ดูก็คือ ที่หว่านอันนี้คือ Green Oak ถาดแรกกับถาดสุดท้าย Green Oak ทั้งคู่ตรงกลางเป็น Red Oak อันนี้จะให้เห็นไงครับที่ผมบอกว่านี่แหละจะให้ดูว่า เวลาเราหว่านเมล็ดลงไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหลุมละต้นไงอันนี้ผมหว่านไปเลยไงผมไม่ได้เพาะไว้ในตะกร้าเพาะใช่ไหม หว่านลงไปในนี้เลยนะเนี่ยมันก็จะมีอันเนี้ยเห็นไหมครับว่า มันหลุมหนึ่งต้นหนึ่งแต่อันนี้ล่อไปหลุมหนึ่ง3ต้น อันนี้ก็หลุมหนึ่ง3ต้นอันนี้หลุมหนึ่ง3ต้นอันนี้3ต้น ครับในถาดนะอันนี้10วันนะครับวันที่10วันที่10นะ2กุมภาพันธ์65นะครับก็เหมือนเดิมอันนี้ก็คือ10วัน แล้วก็ Green Oak Red Red แล้วก็ Green กล้องไล่ไปเลย ไม่รู้ถาดซ้ายเกิดอะไรขึ้นเม็ดไม่ออกเลย red ไอ้ green แล้วก็ย้ายไปดูฝั่งนู้น อันนี้ก็ใน10 วันเหมือนกันแต่ว่าที่เราแยกมานะครับก็10 วันนะ10 วันแยกออกมาก็ เริ่มฟื้นละ เริ่มฟื้นแล้วเริ่มรู้สึกว่าน่าจะรอดนะคอหักคออ่อนนิดหน่อยครับ โอเคครับ9 กุมภานะครับ8 15 13 15ก็คือ15 วันวันที่15จากการเริ่ม เพาะเมล็ดก็คือแถบนี้นะ โอเคครับนี่ก็นี้ก็ดูกิน red green oak red oak ก็ไล่ไป15โอเคครับวันนี้ก็14 กุมภา65วันวาเลนไทน์พอดี ก็สลัดก็ราวๆประมาณสักเท่าไหร่นะ19 20 วัน20 วันนะครับแล้วก็ตักออกไปบ้าง แล้วทีนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสก็เลยเตรียม ไอ้ กระถางที่จะลงกระถางก็จะมีทั้ง green oak red oak อ่ะเดี๋ยวต้นใหญ่ๆก็จะลงหมดเลยนะครับแล้วก็สัก ลงหมดเลยแหละแล้วก็รอล็อตถัดไปก็ค่อยลงรอบหน้า แล้วถ้ากระถางไม่พอก็อาจจะต้องลงดินก็ไม่เป็นไร ก็โอเคก็เริ่มเลยมา เอา โอเคช้อนตัก ดินมันเปียกอยู่แล้วมันก็เลยง่ายนะครับเดี๋ยวนะ อันนี้กรีนโอ๊กนะฮะ ดินเราผสมไว้อยู่แล้วนะครับก็ อัตราส่วนประมาณ1 ต่อ 1แหละ ก็ดิน1แกลบดำ1ขุยมะพร้าว1แล้วก็ ปุ๋ยอีกหน่อยหนึ่ง นี่เราแหวกช่องกลางไว้ให้ ต้นเนี้ยต้นใหญ่นะมันใหญ่ละ พอเรานะ10 15 20 วัน เอา red oak บ้างไหม เอา red oak มาโชว์บ้างอ่ะเดี๋ยวแงะก่อน ทำหลุม ก่อนนะหลุมก็เอาช้อนนะช้อนด้ามเดียวนะครับทำได้หมดเลย เดี๋ยวนะกล้องตามไม่ทันอ่ะ โอเค ก็เลือก red oak มาเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงก่อน คือ red oak เนี่ย ใบมันจะมีเลือแดงๆเลืออยู่นะครับ มันจะออกสีแดงๆอ่ะถ้าเทียบเดี๋ยวผมจะสไลด์กล้อง อันนี้คือ red oak นะแล้วก็ถ้าเป็น green oak มันจะเขียวเขียวสดเขียวสะบัดเลยนะครับ red มันจะมีปลายเลื่อยๆอยู่ เนี่ยนะครับมันจะมีปลายเลื่อยๆ red oak อ่ะโอเค
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง